พี่จี Happy Birthday คุณแม่หน่อยค่ะ บอกว่า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดจ้ะแม่แมวจ๋า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะลูก อืม
ไม่เคยเกิด
เป่าได้จ้า
โอเค เป่าได้ยังคะ ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
เป่าได้
ร้องเพลงให้หน่อย
แต่เราแต่เราต้องการดนตรีน่ะ
Happy birthday
โอเค เปิดเปิดเปิดเพลง เปิดเพลง
to you
โอ้ยแอร์ แอร์ฉันยังไม่ได้เป่าเลย
ซุมเนี่ย
โอ้
Happy birthday to you ทำไมเราไม่ต้องร้องเพลงกัน
เป่าได้จ้า เดี๋ยวไป้
โอ
ยังไม่ได้ด่าเย้สิ
อู้
ไปเปิดไฟซะอีแมวมองไม่เห็นเลย
เย้
แง่แง่แง่
เป็นไง เค้ก เค้กคนรวยอย่างเราชิบปีนี้รวยสิบล้าน
อืม
ปีหน้าดูรวยร้อยล้าน
อืม
อืม
เมียว
โอ้ แมวตัวนี้ก็ดี
เมียวอุ้ยแม่กินเชียร์ได้ไงเนี่ย
อันนี้มัน ดูพี่จีดูเค้กอันนี้
อืม
อีเมลจะด้วย
อืม เอาชิมดิเอาช้อนช้อน
น้องแมวน้องแมวชอบอันนี้อะ
ชอบนี้เราว่างลง มันคือเค้กอะไรก็ไม่รู้
มอสซาเรลล่า
ฮะ
อืม
มอสซาเรลล่า
อ่ะช้อนของหนู
น้องแมวน้องแมวพูดว่ามอสซาเรลล่า
โอ้
อืม
ขยับมาดีๆขยับมานี่
ก็น้องแมวก็เมื่อกี้น้องแมวพูดว่ามอสซาเรลล่า
เหรอ ชิมดูสิ
สรุปแล้วว่ามันชื่อว่าอะไรเนี่ยมอสซาร่าหรือว่ามอสซาเรลล่าลองชิมดู
อืม
เอ้าจะกินแต่ครีมมันเหรอ
ช่วยไหมหน่อย
มันคือเนยสดนะเนี่ยช้อน โอ้ยมันต้องใช้มีดหั่นนะมั้ง โอ้ยนี่ก็กินแต่ปากมัน พี่จีใช้มีดหั่นดีกว่าโอ้ยอะไรของเธอเนี่ย
อืม
มอสซาเรลล่าทำไมมันติดเนี่ย
ดู พี่จีดูหืมพี่จีดู ครีมมันอร่อยมากเลย
อันนี้มันเรียกว่าครีมเนยครีมเนยสด
เอาจับคุณแม่จะจับไว้ให้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มอสซาเรลล่า
ขนมหวานภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะหืม
Sweet dessert
Sweet dessert กินอันนี้ดีกว่า
ทะเลทรายภาทะเลทรายภาษาไทย
เค้กวันเกิด
ไม่ใช่ทะเลทะเลทรายภาษาอังกฤษก็แปลว่า desert ก็ได้
อืม
อืม วันนี้ไม่กินข้าวเย็น
แต่กินเค้กแทน
อืม เพราะว่า
You win, JJ. Oh, Good job. Your stable is incredible. All right, are you ready for round three?
อืม
I was born ready. Say, For round three, we'll each be building our own fields.
อืม
เอารีโมทออกสิคะ เอามาทำไมรีโมท
How should I design it?
ไก่หมดแง้ว
I know what to do.
เก็บ
Okay, start. Let's do it! The mission is to make the best field we can in just three minutes.
แซ่บดี ไก่
Time to whip out my cheat device.
อืม
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
No time. Mikey's gonna be so impressed.
เอา
อืม
Ready?
อืม
What
Whoa, no way! This is one of the
อืม
It's yummy
coolest fields I've ever seen. I don't believe it.
อืม
If I push this button, I can harvest all the crops automatically.
อืม
That was awesome.
Yummy
If you look inside this chest, you'll find all of the crops from my field.
เอา
อืม
ทำไมกินอย่างนั้นไม่กินด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
Wonder what else I could do.
น้องแม่ไม่ชอบกินปาก
อืม
These wooden blocks, but I think they'd look better if they were quartz.
อร่อย ไหม
I'll just punch in a command.
มันก็ขนมปังอะ
อืม
สู้อันนี้ไม่ได้
อืม
ขนมปังที่เคีย
มันก็แค่ขนมปัง
อืม
แต่แต่มันมีหลายแบบนะบางอันก็มีผลไม้ด้วย
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ รวยเป็นสิบสิบล้าน เป็นร้อยร้อยล้านสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม อืม
โอเค
Happy birthday to you
The fence, too. I better plant some more crops before time runs out.
อิหยัง
Stop อยู่อะเมาไปแล้ว
How the automatic
ไปแล้ว กินผลไม้